สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอด Follow ใน ไอ จี กันค่ะ มาทำยังไงมาดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ เปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ค่ะ จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกด้านบนตรงนี้ เพื่อที่จะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะ กรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้ค่ะ หรือจะสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกด้านล่างตรงนี้ค่ะ สมัครผ่าน Gmail ได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะคะ จากนั้นมาเลือกบริการค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรเลยก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือจะเลือกตามเราก็ได้นะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะกลับไปที่หน้า ไอ จี ของเราค่ะ แล้วก็เปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลย แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนค่ะ นำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ใส่ปริมาณค่ะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเวลาแล้วก็ค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมค่ะ หรือจำนวนเงินไม่พอ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกที่เมนูเติมเงินเลย ช่องทางการเติมเงินค่ะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ ก็จะเป็น ชิลเพย์ค่ะ เติมขั้นต่ำ ยี่สิบ บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลย จะจ่ายผ่าน True Money หรือว่าธนาคารตามนี้เลยค่ะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะ อันต่อมาค่ะ เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ เติมขั้นต่ำ หนึ่ง บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ เราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ อันต่อมาค่ะ เป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ สามารถคัดลอกลิงก์บัญ อ่า ขอโทษนะคะ ค่ะ อ่า คัดลอกเลขบัญชีค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในธนาคารของคุณได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นำสลิปมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ค่ะ แล้วกดยืนยันตรงนี้ได้เลยค่ะ อันต่อมาค่ะ เป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet ของคุณได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนำลิงก์จากแอปอั่งเปา Wallet นะคะ มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ค่ะ แล้วกดยืนยันตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ อันสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ เมนูต่อมาค่ะ เราจะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปทั้งหมดค่ะ ทางด้านขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะบอกนะคะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ค่ะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่สองก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ สามารถใส่เรื่องราวใส่ข้อความลงไปแล้วกดส่งต่อตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะเมนูต่อมาค่ะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนค่ะ สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วค่ะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play หรือ App Store ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ดอท คอม ก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ ไอ จี ของเรากันนะคะ ตอนนี้ยอด Follow อยู่ที่สองคนเนาะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนค่ะ ยังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวรอทางเว็บไซต์เขาดำเนินการสักครู่เนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งตอนที่ยอด Follow ของเราขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยอด Follow ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นมาเยอะไปก็ไม่ต้องตกใจไปค่ะ เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ หากพูด อ่า หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ